สวัสดีค่ะ วันนี้เรายังอยู่กันที่สวนของผู้ใหญ่สัมพันธ์มีลาภ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 ตำบลน้ำเป็น อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยองค่ะ สวนทุเรียนอายุกว่า 20 ปี 600 ต้น จำนวน 20 ไร่ ซึ่งก็อัปเดตล่าสุดเมื่อช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาที่เกิดพายุทั่วประเทศไทยนะคะ ซึ่งสวนของผู้ใหญ่ก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าไม่มากค่ะ ร่วงหล่นเนี่ยประมาณ 30 ลูกนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินเนี่ยก็ประมาณ 15,000 กว่าบาท สำหรับเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ เราก็ได้ทิ้งท้ายไว้ว่าเราจะมาดูเทคนิคการทำสวนของผู้ใหญ่กันว่าทำอย่างไรให้ลูกนั้นเสมอกัน แล้วก็ระยะเวลาการเก็บเกี่ยวใกล้เคียงกัน เทคนิคที่ว่านั้นก็คือการทิ้งน้องให้พี่ได้เติบโต หมายความว่าช่วงที่ดอกบานผู้ใหญ่จะ ปัดดอก ช่วยผสมเกสรแค่เพียง 4 วันที่ดอกบาน เก็บเอาไว้ ถ้าหลังจากนั้นมีดอกบานอีก ออกดอกมารุ่นหลังอีก ก็จะตัดแต่งทิ้งทั้งหมด เหลือเพียงดอกชุดแรกไว้ ทำให้ลูกนั้นโตเสมอกันค่ะ หากเก็บไว้หลายรุ่น ทุเรียนไม่สมบูรณ์ สภาพอากาศไม่เอื้อ หรือปัจจัยอื่นๆ มีโอกาสที่ทุเรียนเนี่ยจะสลัดลูกรุ่นพี่ทิ้ง แต่ ถ้าเลือกตัดรุ่นน้องทิ้งไป ต้นทุเรียนก็จะรักษาลูกที่เหลืออยู่เป็นอย่างดีค่ะ ที่สวนผู้ใหญ่เลือกทำแบบนี้ได้ ก็เพราะรุ่นแรกติดดอกมากพอสมควรค่ะ หากสวนไหนติดดอกน้อยในช่วงแรกแล้วทยอยออกดอกตามมาทีหลัง หากผลผลิตนั้นไม่เพียงพอกับลำต้น ก็เลือกที่จะเก็บไว้หลายรุ่นได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูทุเรียนไร้หนามกันบ้าง นี่เลยค่ะ ต้นนี้ ลูกแบบนี้คือทุเรียนไร้หนามค่ะ ผู้ใหญ่เล่าให้ฟังว่าทุเรียนไร้หนามไม่ใช่ว่าจะเพิ่งมีตอนนี้นะคะ มีมาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วค่ะ ลูกไหนที่ทรงไม่สวย พ่อของผู้ใหญ่ก็จะปลิดหนามทิ้งตั้งแต่ลูกเท่ากำปั้น คือทำกันเล่นๆภายในครอบครัวค่ะ เมื่อไม่มีหนามนะคะ สีของลูกทุเรียนก็จะออกเป็นสีน้ำตาลเข้ม ผลเนี่ยโตปกตินะคะ ระยะการเก็บก็เท่ากับลูกที่มีหนามปกติ ส่วนรสชาติจะแตกต่างหรือไม่อย่างไร คราวหน้าถ้ามีโอกาสจะพาไปผ่าทุเรียนไร้หนามกันถึงสวนเลยค่ะ แล้วก็ลองชิมให้ดูด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของปริมาณผลผลิต ปีที่แล้วได้ 70 ตัน ปีนี้คาดว่าผลผลิตมีถึง 100 ตันค่ะ โดยเมื่อวันที่ 5 เมษายนก็ตัดมีดแรกไปได้ 5 ตัน ซึ่งรุ่นแรกที่ตัดเหมาราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ 155 บาท รวมทุกไซส์ คัดออกเพียงหนอน เพลี้ยแป้ง ราดำเท่านั้น ส่วนรุ่น 2 รุ่น 3 ใกล้เก็บเกี่ยวก็ต้องมาตกลงราคากันอีกที เพราะว่าราคาก็ต้องเป็นไปตามกลไกตลาดในช่วงนั้นด้วยค่ะ ซึ่งคาดว่าสวนของผู้ใหญ่เนี่ยจะเก็บเกี่ยวหมดทั้งสวนประมาณปลายเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ สำหรับผู้ใหญ่นั้นก็เลือกที่จะทำสวนทุเรียนมาตั้งแต่ต้นค่ะ ถึงแม้ว่าทุเรียนนั้นจะราคาเพียงกิโลกรัมละไม่ถึง 20 บาทด้วยซ้ำนะคะในสมัยก่อน เมื่อเทียบกับปัจจุบันนี้ที่ทุเรียนราคากิโลกรัมละไม่ต่ำกว่า 100 บาทค่ะ ช่วงเวลาเก็บเกี่ยวนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวสวนนั้นมีความสุขและคงจะยิ้มได้ค่ะ หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยเฝ้าดูแลประคบประหงมทุเรียนมาตลอดทั้งปี ช่วงท้ายคลิปนี้ขอบคุณผู้ใหญ่และครอบครัวนะคะ ที่เปิดสวนให้เราได้เข้าไปเก็บภาพมาฝากกันค่ะ และก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆมาฝากกันอีกค่ะ